ฝรั่งทำนายผลเจ้าแหลมศรีสะเกษอำนาจรื่นเริงว่าใครจะชนะเว็บไซต์ชื่อดังสองแห่งออกโรงทำนายผลการอุ่นเครื่องของเจ้าแหลมศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี สองสมัยชาวไทยโดยคอลัมนิสต์ทั้งสองรายได้รายงานข่าวในทำนองเดียวกันว่ามวยคู่นี้ประกบคู่กันเมื่อ ห้าถึงสิบ ปีก่อนก็จะถือว่าเป็นคู่มวยที่สูสีกันมากแต่ตอนนี้อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มีอายุ สามสิบสาม ปีแล้วส่วนอดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ มีอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด ปีและในการชก หก ไฟต์หลังสุดก็แพ้เสีย สาม ไฟต์ก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าแหลมศรีสะเกษมีความได้เปรียบที่ค่อนข้างมากและน่าจะเรียกได้ว่าปิดประตูแพ้ในไฟต์นี้ได้เลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก็ยังมีทัศนะว่าถ้าหากเจ้าแหลมศรีสะเกษที่ร้างเวทีไปนาน สิบหก เดือนนั้นมาชกในฟอร์มเดียวกันกับที่เขาเสียแชมป์โลกให้กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาในการพบกันในไฟต์ที่สองและอำนาจรื่นเริงนั้นในฟอร์มที่เหมือนกับสมัยที่ยังครองแชมป์โลกซึ่งแสดงให้เห็นว่าอดีตนักชกโอลิมปิกรายนี้มีชั้นเชิงชกที่ดีและสูงมากๆก็อาจจะทำให้เจ้าแหลมมีโอกาสที่พลาดท่าได้เหมือนกันแต่ตัวแปรนั้นอยู่ที่ว่าอำนาจจะซ้อมมาดีแค่ไหนและอายุที่มากกว่ากันหลายปีจะเป็นอุปสรรคในการยืนระยะของอำนาจหรือไม่นั่นเองส่วนเว็บไซต์อีกแห่งรายงานว่าแม้สุดท้ายแล้วเจ้าแหลมนั้นจะเป็นผู้ชนะในไฟนี้แต่สิ่งที่น่าห่วงนั่นก็คือเขาจะทำน้ำหนักในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ได้หรือไม่เพราะการชกกับอำนาจรื่นเริงที่กำลังจะมาถึงนั้นไม่ได้เป็นการชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์แต่ตามข่าวแล้วชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ซึ่งหากทางเจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นทำน้ำหนักในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ไม่ได้อีกก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะทางโปรโมเตอร์เอ็ดดี้เฮิร์นแห่งแมทรูม boxing นั้นได้มีการวางแผนที่จะจัดเขาแก้มือกับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาคู่ปรับเก่าในไฟต์ที่สามในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีหน้านั่นเอง ข่าวที่สอง ไรอัน การ์เซีย เลือกคำสั่งของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ ได้ออกคำสั่งให้ไรอัน การ์เซีย ได้ชกตัดเชือกหาผู้ท้าชิงแชมป์โลกไฟบังคับโดย ดับเบิลยู บี ซี จะให้ไรอัน การ์เซีย ชกกับลุคแคมเบลเพื่อชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี รุ่นไลท์เวทที่เดวินฮานีครองอยู่ในขณะที่ ดับเบิลยู บี โอ จะให้ไรอัน การ์เซีย ชกกับเอมานูเอล ทาโกเอเพื่อชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นไลท์เวทที่ทางวาซิลโรมาชินโกครองอยู่ล่าสุดมีการเปิดเผยมาว่าไรอัน การ์เซียได้เลือกที่จะรับคำสั่งของ ดับเบิลยู บี ซี โดยทาง Golden Boy ได้ยืนยันว่าไรอัน การ์เซีย จะชกกับลุคแคมเบลมันจะเป็นการแข่งขันที่ดีที่สุดในรุ่นไลท์เวทนั่นเอง ข่าวที่สามผลมวยเมื่อเช้าวานนี้ Carlos Takam เอาชนะคะแนนเจอรี่ฟอเรสอย่างเอกฉันท์ เก้าสิบหกต่อเก้าสิบสี่ เก้าสิบเจ็ดต่อเก้าสิบสาม และ เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบสอง ในการชกนอกรอบ สิบ ยก ซึ่งเป็นคู่เอกรายการมวยของท็อปแรงเมื่อเช้าวานนี้นั่นเอง